ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็จะมารีวิวคอมหรือโน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่ ผมใช้เป็นโน้ตบุ๊กเอ Acer หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ราคาก็อยู่ที่หมื่นหมื่นกว่านะครับผม นี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นสภาพห้องผม นี่ครับผมที่นอนผม นี่หูฟังก็หูฟังงง นี่พัดลมที่ผมใช้ นี่ก็เป็นที่เก็บของผมนะครับ เออ ส่วนวุฒิผมแทบไม่มีอะไรรีวิวครับผม เออ ส่วนเหรียญนี่เดี๋ยวมารีวิวคลิปหน้านะครับ ส่วนรถก็ส่วนรถนี่ใครอยากให้รีวิวก็บอกมาได้นะครับผม โทรศัพท์เครื่องนี้ผมฝากเอชาร์จแบตไว้เฉยนะครับผม นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ผมใช้นะครับ ตัวกากๆนะครับผม พร้อมเมาส์อันนี้นะครับผม นี่ครับพร้อมเมาส์อันนี้ นี่พร้อมเมาส์อันนี้เลย ก็เอออีกอย่างนึง ผมว่าจะเก็บเงินซื้อคอมครับผม ทุกคน ไปเก็บเงินซื้อคอมนะครับ เออ ส่วนการรีวิวก็น้อยห้องผมมีน้อยมากเลย ที่จะมีที่จะรีวิวน้อยมากเลยนะครับผมแทบจะไม่มีอะไรรีวิวนะครับผมนี่ Acer ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับผม นี่ครับผมให้ดูนะครับ นี่นะครับผมคีย์บอร์ดก็บอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับผมดูแล้วต้องทำนี้ครับผมต้องเอามือถือของนั้นแข็งมากครับผมนี่ก็มีกล้องด้วยนะครับมีกล้องทุกคนมองไม่เห็นหรอกมีกล้องนี้ด้วยผมว่าแค่ผมว่าจะเปิดกล้องนั้นแหละครับผมแต่ว่ากล้องมันถ่ายไม่ชัดนะครับผมผมก็จะซื้อคอมใหม่แล้วก็ติดกล้องไว้ตรงนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เลยส่วนคลิปก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ บ๊ายบาย